คุณพิมพ์ระพีครับตามด้วย คุณมานพคีรีภูวดล
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวพิมพ์พี พิมพิชาติกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ท่านประธาน ในเรื่องของกระทรวงท้องถิ่น พอพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจกระจายรายได้กระจายโอกาส ประชาธิปัตย์คงต้องพูดเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าเป็นนโยบายหลักของอดีตท่านนายกชวนหลีกภัยและพรรคของเราในการทำสามกระจายเมื่อปี 2540 และพยายามผลักดันเรื่องนี้ต่อเนื่องมายาวนาน ผ่านมา 23 ปี แล้วก็มีทั้งความดีความสำเร็จแล้วก็ความล้มเหลวนะคะท่านประธานแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปเราคิดว่าเราก็มาไกลกว่าที่เราเคยคิดเพราะเมื่อปี 2540 เมื่อเริ่มทำอบต.อบจ.นั้นเราคงไม่คิดว่าเราจะมาไกลได้ถึงขนาดนี้แล้ววันนี้เราก็มาได้ไกลพอสมควร ในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเราอาจจะมองว่ามีความสำเร็จอยู่2ประการคือ1เนี่ยมันสามารถกระจายทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถได้รับการตอบสนองทางด้านโครงสร้างพื้นฐานได้มากขึ้นได้ละเอียดละออขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้นี้เอง แนวคิดของ ตัวแทนชาวบ้านก็เริ่มคิดเรื่องของความเป็นไปได้ในการที่จะทำโครงการต่างๆให้กับประชาชนในพื้นที่เมื่อกี้นี้เองที่หมู่หนึ่งเกาะลันตาโทรมาหาดิฉันว่ามีปัญหาเรื่องของน้ำขาดแคลนมากดิฉันก็บอกว่าต้องการยังไงสอบต.ก็บอกว่าต้องการให้มีน้ำ 2,300 ลิตรต่อ1ถัง6จุดดิฉันบอกอย่างนั้นติดต่ออบต.อย่างน้อยประชาชนได้เริ่มคิดค่ะว่าจะคิดจัดการกับท้องถิ่นยังไงแต่เสียดายว่ามันมีปัญหาเรื่องการเลือกตั้งอบต.ก็เลยไม่สามารถทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้ดิฉันก็เลยบอกว่าสุดท้ายต้องกลับที่อบต.เพราะอบต.คือคำตอบทั้งหมดเป็นคำตอบเล็กๆน้อยๆซึ่งทำให้ชาวบ้านเนี่ยรู้สึกเป็นเจ้าของแผ่นดินมากขึ้นแล้วก็ความทุกข์ของชาวบ้านเองได้รับการตอบสนองมากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งค่ะท่านล่าสุดก็มีชาวบ้าน จากพรุเตียวนะคะชูวิทย์ไลน์มาหาดิฉันว่าปัญหาการออกระเบียบต่างๆของส่วนกลาง ในความไม่เข้าใจในเรื่องของท้องถิ่นก็สร้างปัญหาต่อท้องถิ่นเช่นกันเช่นการยุบสอบต.จาก2คนจัด1หมู่บ้านเป็น1เขตเลือกตั้งจาก2คนเป็น1คนก็ไม่สามารถดูแลชาวบ้านได้ดีเท่าที่ควรอันนี้ดิฉันขอเป็นประเด็นนะคะเสริมจากประเด็นหลักที่จะขอพูดต่อไปนี้เสนอให้มีถ้าหมู่บ้านมี 1,000 คนก็ขอให้มีสัก2คนเพื่อที่จะได้ตอบสนองความต้องการของชาวบ้านมากขึ้นแล้วก็หัดคิดหัดทำพัฒนาตัวเองให้ได้มากขึ้นในการตอบสนองความต้องการของชาวบ้านในฐานะผู้นำท้องถิ่นมากขึ้นเรื่องที่2ค่ะ เดี๋ยวนี้ชาวบ้านรู้จักการทำงบประมาณมีแผนงานของตัวเองนะคะแล้วก็ตอบสนองความต้องการของชาวบ้านเป็นระบบมากขึ้น ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะเห็นว่ามันเป็นการพัฒนาทางด้านระบบพัฒนาโครงสร้างและพัฒนาความสามารถของผู้นำท้องถิ่นในการพัฒนาท้องถิ่นตัวเองตอบสนองโจทย์ที่ตรงของตัวเองที่ต้องทำและประชาชนก็ใกล้ชิดมากขึ้น แต่ท่านประธานคะมันมี2ความล้มเหลวค่ะ นโยบายต่างๆเนี่ยไม่เคยต่อเนื่องเปลี่ยนไปตามความต้องการของรัฐบาลซึ่งเราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2540 ที่ท่านชวนเป็นนายกรัฐมนตรีมันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่พอ 2549 มีรัฐประหารมันก็ถดถอยลงไปเรื่อยๆจนวันนี้เราคิดว่า ต้องบอกความจริงว่าบทบาทของอบต.น้อยลงไปเรื่อยๆแล้วก็ไปบทบาทที่การรวมอำนาจของผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยคสช.นี้นะคะที่เกิดขึ้นมาบทบาทของอบต.ถูกลดทอนลงไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งอบต.ที่ไม่มีนายกอบต.ซึ่งเกิดจากการ คำสั่งของนายกรัฐมนตรีสมัยก่อนหรือว่าปัญหาของปปช.เนี่ยก็ทำให้ทุกอย่างขาดโอกาสมากๆดิฉันรู้สึกตกใจมากที่เคยมีอดีตนายกอบต.บอกว่าที่ได้อยู่ต่อเนี่ยเพราะว่านายกเป็นคนตั้ง ดิฉันก็งงว่าตั้งตรงไหนอ๋อเพราะว่าการสืบต่ออำนาจของคสช.ทำให้นายกอบต.สามารถคงอำนาจอยู่ได้แล้วก็สามารถมีโอกาสในการติดต่อส่วนกลางให้เจ้ากระทรวงต่างๆส่งงบประมาณมาให้ได้ซึ่งดีไหมก็ดีค่ะแต่มันเป็นการสร้างความเหลื่อมล้ำสำหรับอบต.อื่นๆที่ไม่สามารถเข้าสู่อำนาจได้อันนี้ก็ต้องเป็นประเด็นสำคัญนะคะในเรื่องของการรวมศูนย์ที่ต้องนั่งดูแลกันเป็นอย่างดีเรื่องที่สองค่ะภารกิจส่วนใหญ่ที่โอนไปที่อบต.เทศบาลเนี่ยนะคะมีความสามารถจำกัดหมายความว่าข้าราชการอบต.ข้าราชการ ในท้องถิ่นที่มีภารกิจหนักมากๆเนี่ยมีจำนวนไม่มากพอและยังไม่ได้รับการดูแลในเรื่องของเทคนิคความรู้ในเรื่องใหญ่ๆเช่นเรื่องของน้ำ เราโอนภารกิจของน้ำน้อยกว่า2 ล้านลิตรไปที่อบต.แต่เราไม่ได้โอนความรู้เรื่องเทคนิค เราสร้าง บ่อบาดาลให้แต่เมื่อเสียแล้วอบต.ซ่อมไม่เป็น จะว่าอบต.ก็ไม่ได้เพราะว่ากรมชลประทานหรือหน่วยงานอื่นๆไม่เคยคิดจะสร้างตัวแทนของพื้นที่ลงไปในพื้นที่จังหวัดเลย ให้ของเขาไว้แต่รักษาไม่ได้แล้วก็หาว่าเขาไม่ดีแต่ในความเป็นจริงคุณไม่เคยสอนเขาเลยว่าการบำรุงรักษาที่ดีคือยังไงค่ะท่านประธานคะดิฉันขอแสดง ความเห็นว่าดิฉันไม่เห็นด้วยจริงๆ กับการตั้งกระทรวงท้องถิ่น เพราะดิฉันคิดว่าการกระจายอำนาจไม่ใช่เป็นเรื่องของการตั้งกระทรวง เป็นเรื่องของเจตนารมณ์เป็นเรื่องของความตั้งใจหลักในการกระจายอำนาจที่ซึ่งต้องเป็นเจตนารมณ์หลักของผู้นำรัฐบาลและผูกพันกับประชาชนเหมือนที่ท่านสสพูดว่าเราควรจะตั้งองค์การสักองค์การหนึ่งหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่งในการทำการกระจายอำนาจให้ต่อเนื่องและไม่ถดถอยไปตามการทำรัฐประหารของรัฐบาลหรือ ภาคการเมืองให้มีความต่อเนื่องอย่างยาวนานกระทรวงใหม่ที่เกิดขึ้นจะเป็นการรวมศูนย์อำนาจค่ะไม่ใช่เป็นการกระจายอำนาจเราจะมีปลัดกระทรวงท้องถิ่นมีอธิบดีกระทรวง อธิบดีย่อยแต่ละภูมิภาคไปถึงขนาดไหนซึ่งฉันคิดว่าเจตจำนงนี้ที่ฉันไม่ค่อยถูกต้องนะคะเราควรจะมีการยุบรวมหน่วยราชการอบจ.เข้าด้วยกันเพื่อให้งบฟังก์ชันต่างๆเนี่ยที่มีจากกระทรวงต่างๆเนี่ยตอบสนองความต้องการของประชาชนไม่ใช่เข็นงบประมาณจากส่วนกลางมาถึงส่วนภูมิภาคให้ทำงานตามที่ส่วนกลางกำหนดควรจะมีงบประมาณจากท้องที่ขึ้นไปถึงส่วนกลางว่าท้องที่ต่างๆควรต้องการใช้งบประมาณยังไงถึงแม้ว่าเราจะมีงบจังหวัดงบกลุ่มจังหวัดก็เป็นสัดส่วนที่น้อยมากเช่นจังหวัดมีแค่100 ล้านกลุ่มจังหวัดมีสัก3 4 500 ล้านก็แบ่งแยกกันไม่พอเพราะฉะนั้น งบฟังก์ชันต้องสะท้อนความเดือดร้อนของประชาชนในแต่ละภูมิภาคด้วยและสุดท้ายท่านประธานคะที่ฉันยังยืนยันว่ายังควรจะมีการจัดการท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ เช่น Metropolitan คือเมืองมหานครสำหรับจังหวัดที่พร้อมในการที่จะเป็นจังหวัดนำร่องก่อนเช่นภูเก็ตหรือเชียงใหม่ท่านประธานคะสุดท้ายค่ะสั้นๆคือดิฉันรู้สึกขอบพระคุณผู้เสนอญัตติทุกท่านนะคะที่ทำให้การปกครองส่วนท้องถิ่นสะท้อนปัญหาของประชาชนในวันนี้แล้วก็หวังว่าการอภิปรายนี้จะส่งผลประโยชน์ลงไปให้มีการพัฒนาการปกครองส่วนท้องถิ่นในการกระจายอำนาจสู่ประชาชนดังเจตจำนงของท่านชวนหลีกภัยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่าน